ง่ายมากๆครับผมบอกเลยนะสำหรับคนที่อู้โอ้ยเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบครับ โอ้นั่นแหละครับผมสวยๆครับเพื่อนๆนะครับผมนะหลอมๆครับวันนี้นะครับผม เก้าพันห้าร้อยห้าสิบสอง บาทครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมมาเกมจูราสสิกนะฮะมาวันนี้ก็มีงบอยู่ที่ สี่พัน บาทครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวเล่นเลยนะครับใน bet สี่สิบนะครับนะซื้อไปเลยนะครับนะ สามพัน บาทนะครับผมมาดูกันว่านะฮะนะเฮ้ย เออโอ้ยแย่กระตุกนะฮะ นะโอเคมา free spin นะครับสิบสี่รอบครับเพื่อนๆกระตุกเฉย มา มาดูกันนะฮะว่าจะได้บวกไหมวันนี้นะครับโอเคนะครับสองร้อยแปดสิบแปดมา เปิดหัวมาดิ นะครับเหลือสิบสอง free spin ครับเกมนี้ดีหน่อยนะครับเวลาเข้า free spin หรือว่าเราซื้อนะฮะ free spin มันชอบบวกเพิ่มมาเยอะไงนะครับและว่าเวลามันไม่ไหลนะครับตัวคูณมันก็จะไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมนะก็เป็นเกมที่ใช้ได้ครับแต่ว่าจ่ายค่อนข้างที่จะถูกนิดนึงนะครับผมจ่ายถูกไปหน่อยนะฮะแต่ว่าถ้าแต่ว่า combo ดีๆหน่อยนะครับบอกได้เลยว่ากำไรแน่นอนครับผมนะมาดูว่านะครับนะซื้อรอบนี้จะได้เลิกเลยหรือเปล่านะครับ นะถ้าเข้าหมื่นเลยผมเลิกนะนะครับถ้าไม่เข้าเดี๋ยวผมซื้อต่อนะครับเพื่อนๆนะหากใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนะเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับเวลาผมมาไลฟ์สดแจกทุนกันนะครับเพื่อนๆก็จะได้นะครับผมมีกิจกรรมในการคอมเมนต์นะครับกดไลค์คอมเมนต์นะครับผมจะได้สุ่มแจกกันในไลฟ์สดด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับก็ติดตามไว้นะครับติดตามช่องนี้ไว้นะครับผมมีคลิปลงทุกวันแน่นอนนะครับมีแจกเกือบทุกวันแน่นอนครับเพื่อนๆนะอาทิตย์หนึ่งอาจจะไม่ได้แจกวันหนึ่งก็ได้นะครับผมนะวันหนึ่งสองวันนี่แหละนะฮะนะโอเค หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะเพื่อนมาบวก free spin เพิ่มมานะครับตอนนี้นะครับ free spin นะครับผมอยู่ที่หกรอบอยู่เลยนะฮะ นะอืมนะครับ โอเคสวยนั่นแหละครับสี่ร้อยห้าสิบหกบาทไป big win ทุกดอกครับเพื่อนๆ bet สี่สิบบาทนะนะครับผมตอนนั้นผมเล่น bet ละเท่าไหร่วะสองร้อยป่ะเออเข้า bet สองร้อยได้มาห้าหมื่นได้ครึ่งหมื่นนะฮะได้ครึ่งแสนนั่นเพื่อนนะครับรอบนี้มาดูว่านะครับผมงบสี่สิบบาททุนสี่สิบอ่ะนะครับผมจะได้ถึงหมื่นป่ะ นะครับถ้าได้ถึงหมื่นผมเลิกเลยนะเพื่อนนะ โอเคสามร้อยสิบสอง ยังไงครับยังไง อือนะครับหากใครที่สนใจอยากเล่นนะครับผมเกมนี้อยู่ในค่าย พี จี Slot นะฮะก็สามารถนะครับผม add ลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างคลิปเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับสมัครฟรีไม่มีขั้นต่ำนะครับเพื่อนๆสมัครฟรีไม่มีขั้นต่ำนะครับสำหรับใครที่อยากได้โปรโมชั่นนะฮะฝากหนึ่งร้อยรับหนึ่งร้อยก็สอบถามแอดมินกันได้เลยนะครับหรือว่าอยากจะได้โปรยี่สิบเก้าบาทรับร้อยก็สามารถสอบถามได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ฝาก True Wallet ได้นะครับผมฝากผ่าน True Money Wallet ได้นะครับนะง่ายมากๆครับผมบอกเลยนะสำหรับคนที่อู้ อู้ยเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบครับ โอ้โหนั่นแหละครับผมสวยๆครับเพื่อนๆนะครับผมนะหลอมๆครับวันนี้นะครับผม เก้าพันห้าร้อยห้าสิบสอง บาทครับเพื่อนๆโอเคนะครับได้กำไรแล้วนะครับผมตามที่บอกไว้ไม่เล่นต่อแล้วนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับ